เอาเอาพี่สองสองพี่สามสี่โอ้พุ่งไปท่านสองมือเลยสองมือเลยสองมือสองมือ มาแล้ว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 เอาจับจับพี่สองตัวสองตัวสองตัวจับจับอีก
มาแล้ว
เออได้วะเนี่ยนะอ่าครับ
มาแล้ว
เอานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะคุบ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 เออนั่นน่ะเอาลงแล้วหลายแล้วหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวเปิดไฟจับเลยบนนี้ต้องปิดไฟรอมันนะครับ เปิดไฟตรงไหนเอาเปิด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 
มาตัว
เอาพูดนะจับเอาจับเอาหุ่นเต็มอยู่นะ พี่แม่พี่แม่พี่แม่จับเอาครบครบหุ่นหน่อยพูดนะเอาครบครบปุ๊บ
โอ้
พี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งผลงานนะครับได้ควาวละ ได้ควาแล้วได้ควาแล้ว
โอ้ยมั่วซั่ว
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันตอนแลงๆนะครับตอนค่ำๆประมาณทุ่มหนึ่งนะครับกินข้าวแลงแล้ว มื้อนี้ออกมาทงนะครับมาเล่นทงเดี๋ยวสิมาไต่แมงจีซอนให้เบิ่งนะครับ มากับทีมงานนะครับทีมงาน
ไหน
มากับทีมงานสามสี่คนนะครับเดี๋ยวสิมาไต่แมงจีซอนให้เบิ่งนะครับ อุปกรณ์ในการไต่แมงจีซอนของเฮานะครับมี นี่นะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธ ลำโพงบลูทูธแล้วก็โทรศัพท์เครื่องนึงนะครับเดี๋ยว เชื่อมต่อบลูทูธก่อนครับ เชื่อมต่อบลูทูธแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เปิดบลูทูธนะครับเปิดบลูทูธตึ๊บ โอ้ย เปิดบลูทูธอ่าเปิดเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เปิดบลูทูธแล้วก็ ตัวใดเนาะนี่บ่ บี ที Speaker นี่บ่ Speaker นี่บ่
ระวังมันอาจจะมีอยู่นี่นะ
ปึ๊บปึ๊บเชื่อมต่อหรือยังเออนี่ นี่ เชื่อมแล้วพี่น้องอันนี้ บัดนี้เฮาเข้าไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปที่แอป YouTube ปึ๊บแล้วก็ไปพิมพ์หาคำว่า เสียงนะครับ เสียงจิ้งซอน <laughs> เสียงมันกี่ซ่อนเนาะ
แมงจีซ่อน
เสียงเสียงอ่ะเสียง
เสียงแมงเอ่อจียอน
เสียง เสียงกีซอน
จียอน
เสียงกีซอนโอ้ขึ้นมาหลายตัว เสียงกีซอนดังๆเอาเสียงกีซอนดังๆ เปิดเลยพี่น้องวันนี้ ขออนุญาตเจ้าของอันเสียงเด้อครับขออนุญาตใส่เสียงนะครับ <laughs> เอาเปิดเบิ้ง ดังแล้วพี่น้องดังแล้ว ลองเบิ้งนะครับ ว่ามันสิมาบ่นะครับพุ่นเตรียมถังไว้เตรียมถังไว้
เตรียมถังเตรียมถัง
อืม
เดี๋ยวมันจะแห่
มาเร็วเข้าเร็วท่านว่า รอสักครู่พี่น้องรอสักครู่ เดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกจักหน่อยครับ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งสิบินมาบ่
สามที่สี่เนี่ย
รอจักหน่อยพี่น้องรอจักหน่อย
สาม
<laughs> นี่คือในคลิปบ่เอา ทีมงานใจเย็นเด้อทีมงานจังถ้าเบิ้งกันครับ
เร็วเร็วเร็ว
นั่งนั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับนั่งชมเดือนชมดาวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มา
ไอ้ที่ว่ามันยังไม่มาเยอะ
มาแล้วหลายแล้วหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวเปิดไฟจับเลยบนนี้ต้องปิดไฟรอมันนะครับ เปิดไฟตรงไหนเอาเปิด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 
สองตัว
เอาพูดนะจับเอาจับเอาหุ่นเต็มอยู่นะ พี่แม่พี่แม่พี่แม่จับเอาครบครบหุ่นหน่อยพูดหน่อยเอาครบครบปุ๊บพี่พี่ตัวนึงยุดเตียนนะจับเอาเซฟ
เอาดีนะ
เฮ้ยเบิ้งเบิ้งเอาคู่เอาเบิ้ง พูดหน่อยจับเอา
เฮ้ย
พูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ย
ครบครบครบเออเออโอ้ย
กูบ่ได้
หลายหลายหลาย เบิ้งผลงานพี่น้อง ผลงานนะครับผลงาน
ไปรอที่รถก่อนเถอะ
เออ นี่นะครับได้หลายเติบ ได้หลายเติบได้หลายเติบ ได้อยู่รอกขวดหนึ่ง นี่ใต้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย กำลังมามันกำลังเริ่มได้ยินเสียงกำลังมานะครับ เดี๋ยวรออีกพักหนึ่งนะครับปิดไฟก่อนปิดไฟรออันมาก่อน มาแล้ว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 จับจับพี่สองตัวสองตัวสองตัวจับจับอีก
แล้ว
เออได้วะเนี่ยได้วะจับเอาเอาจับจับคุบคุบโอ้ยเนาะ
เออ กัดเทป
อันที่กัดใส่ได้นี่อันที่กัดใส่นี่คุบเออนี่ มากัดดอกพี่น่ะมาเต็มยงต้นจับใส่นะ
อยู่ในตีน
จับใส่นะจับนี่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 จับเอา
ตายแล้วตายแล้ว สองตัว
เฮ้ยคุบเร็วเลยมันกัดมาแล้ววันนี้มาแล้ว กูไปท่านเด้อเป็นไงเจ็บวะใส่ใส่
เจ็บ มันเลือดออกดอกเคยถือแล้ว
โอ้ ยคุบเร็วเลยมันกัดมือนั่นน่ะคุบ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 เร็วเร็ว อยู่ในนี่แหละพูดไหนพูดออกมาแล้วมาแล้วคุบ คุบเห็นไหมนั่นน่ะคุบคุบโอ้
เอาหายไปไหน
ยมาได้ทำ
หายไปไหนอ่ะ
เออ สองตัวสองตัวสองตัว สองตัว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  สองตัวเออ
นี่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 
นี่เยอะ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 จับจับจับ เอาเอาเอา
ปุ๊บปุ๊บ
ตายกี่ท่านเหยียบข้างว่าท่านก็ตายแล้วเนาะเอานี่นี่นี่จับเอาไหม จับเอานั่น นี่นี่นี่จับเอาจับเอาจับเอาปักไฟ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 
มาดิ
โอ้ยบูทูตก
มือถือตกเหรอ
เอา นั่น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 คุบแม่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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บสองตัวสองตัวนี่ตัวนึงนั่นตัวนึง โอ้หลายหลายพี่น้องหลาย เดี๋ยวบนนี้สิเปิดไฟเบิ้งบนนี้เอา เปิดไฟเด้อเปิดไฟเด้อ
เปิดไฟเปิดไฟ หนึ่งสองสาม
อึ๊บเอาบนนี้หาเบิ้งหาเบิ้งเห็นวะ เห็นบ่เห็นบ่ เอาคุบคุบ พี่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 เร็ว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 จับเอาคุบเอา
เอ๊ะ
จับเอาคุบเอาอะไรลูก ทิ้งทิ้งไม่เป็นไรขี้มันเฉยล้างมือล้างมือ
เอ๊ะ
เอ้ยตบตบตบอึ๊บปึ๊บ ต้องตบอึ๊บ ล้างมือออกก็ไม่เป็นไรลูก แค่พูดบินอยู่พุ่นเนี่ยว่าเห็นดิ จับเอาจับเอาหัวมันน่ะ กดเอาหัวมันกดเอาหัวมัน
กดเอาหัวมันเหรอ
เออกดเอาหัวมันนี่นะอึ๊บ นี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บนี่แหมกดกดเบาๆจังซี่แล้วก็แล้วก็นี่นี่ค่อยๆเน้นจับเอาหัวมันจะให้มัน กัดเท่าใดเห็นไหม มันไม่ได้กัดดอกมันขวดซื่อๆ ถ้าเปิดไฟเปิดไฟหลอดใหญ่นี่ไม่ค่อยเห็นมาว่ะ เดี๋ยวลองปิดไฟจะเข้าเบิ่งเทียนมาอีก เอ้ยเนาะ
วันนี้ได้กินแมงกิซอนแน่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องเด้อที่ได้หน่อยได้หลายปานใดปิดไฟก่อนบัดนี้ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน โอ้โหสอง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 เลยสองเลยสองเลยสองเลยเอา
มันมาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่ มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุบคุบนั่นละ เห็นปะ มาแล้วมาแล้วนี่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 คุบคุบคุบลูกคุบ ปึ๊บเออจับเอาเว้ยเว้ยเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้ย
ไอ้
จับจีซ่อนเลยนี่จับโอ้ยโอ้ย เปิดไฟมาม่าไหมพี่น้องก็ต้องปิดไฟนะครับ นี่ ต้องปิดไฟแล้วก็เปิดไฟมาแบตไต่เอามาเป็นคู่เลยแบบนี้เอา
โอ้ ย
ไม่รู้จะจับอะไรไม่รู้จะจับอะไรมาเยอะเกิน
ช่วยด้ว ย โอ้ยช่วยยกยก
มาเยอะเกินเอา
ยกเกิน
เอาเอา
อันนี้นี่
เอาเอานี่ตัวนึง นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนี่นี่ เอาเอาเอา เอาพี่พี่
เอา
อึบ ตัด คุบปักไฟด้วยนี่
ตอนนี้มันจับยากเลย
เอาคุบไปตั้ง เฮ้ยนี่นี่นี่เข้าเข้าในเสื้อเข้าในเสื้อลูก
เอาเอาเอา
ออกยัง
เฮ้ย
ยังไงหลอกแล้วหลอกแล้ว
เฮ้ย
เปิดไฟเด้อบัดนี้นะ อึบเอาบัดนี้จับเอาจับเอาบัดนี้จับเอาจับเอาบัดนี้ เอาที่ตัวนึงอยู่หลังว่าเห็นปะ เห็นว่าอยู่ข้างหลัง เสาดังมาตรงมันนะเอาจับจับ ดุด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 เอาเอา อึบนี่จับเอาลูกจับเอาอึบอึบนี่
จับยากค่ะ
เออ เอาเอา แห้งเปิดแห้งมากครับพี่น้องเสียงล้อแม่งอะไรโอ้ มันมันจับอยู่เบิ้ลขึ้นนี่เอาบ่เหมือนหรอกครับเบิ่งนะเบิ่งผลงานกันนะครับ
มาดูผลงานผลงานชิ้นเอกบัวแดง
เปิดไฟบ่มาเลยมันต้องปิดไฟ
โอ้
พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งผลงานนะครับได้ควาวละ ได้ครัวแล้วได้ครัวแล้วไปสามทุ่มกว่าเลยเดี๋ยวสิพาเล็กน้อยเขาเมื่อนอนกันครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยตัวนึงอ่ะจับเอา <laughs> เอาเอา ไปเข้าไปเข้าบ้านนั่น
เข้าบ้านกัน
เด็กแล้วเด็กแล้วแห้งจับแห้งมวนได้เลยนี่เล็กน้อยก็ได้ <laughs> จับแห้งมวนแห้งมั่นไปหนานะครับ มันปิดไฟนี่บ้าบึ้มบึ้มอีกเลยนี่พูดอ่ะพูดอ่ะ เฮ้ยคักเลยคักเลย เอาละครับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องจังพบพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับผมขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับกริ๊งกริ๊งบ๊ายบายค่ะ
เอา ครับขอบคุณครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดทุกอย่างกดหนังก็กดไปโลดพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปดูผลงานนี่
นี่
มัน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  ไปเฮ้าไปกลับบ้าน
กลับบ้านไปไม่